บทที่ 96 โยมอองตาทิพย์ ท่านพระครูยังไม่ละความที่จะพิสูจน์ให้รู้แจ้งเห็นจริง ว่าสาวอองรู้ จดจำบุคคลตลอดจนสิ่งต่างๆได้อย่างไร ในเมื่อตามองไม่เห็น นอกจากนี้ยังสามารถแยกแยะได้ว่า สิ่งนี้เหมือนหรือว่าแตกต่างจากสิ่งนั้นอย่างไร ท่านพยายามทดลองด้วยวิธีการต่างๆ หากคำตอบที่ได้ก็ยังไม่เป็นที่พอใจ เรื่องจึงยังยุติไม่ได้ วันหนึ่ง นายแดงกับนายขาวพาเพื่อนรุ่นเดียวกันมาที่วัด3 คน ท่านจึงเห็นโอกาสที่จะใช้ให้เด็กหนุ่มทั้ง5 คนนี้ เป็นหนูตะเภา ให้ท่านทดลองเพื่อจะหาข้อสรุปเรื่องนางสาวออง หลวงพ่อครับ ผมพาเพื่อนมากราบหลวงพ่อ นายแดงแนะนำและเด็กหนุ่ม3 นายก็พากันกราบท่านพระครู มาจากไหนกันล่ะ ท่านถาม จากอำเภออินบุรีครับ พวกผมเรียนโรงเรียนเดียวกัน หนุ่มน้อยคนที่หน้าตาหล่อเหลากว่าเพื่อนตอบ เขาชื่อพิษณุ ชื่ออะไรกันบ้าง แล้วก็เป็นลูกเต้าเหล่าใคร เด็กหนุ่มแต่ละคนจึงบอกชื่อตัวเองพร้อมทั้งชื่อพ่อแม่ แนะนำตัวกันเสร็จแล้วนายแดงจึงพูดขึ้นว่า ผมกับน้องจะขออนุญาตหลวงพ่อไปดูลิเกที่วัดโบสถ์กับเพื่อนๆ จะได้ไหมครับ วัดโบสถ์เขามีงานฉลองศาลา3 วัน 3 คืน ได้สิ เอาอย่างนี้ ข้าจะให้เงินพวกเองไปซื้อเสื้อใหม่สำหรับใส่ไปดูลิเก แต่ต้องใส่สีเดียวกันทั้ง5 คนเลยนะ อย่าได้สีอะไรล่ะ สีแดงครับ เพราะผมชื่อแดง นายแดงรีบตอบ ผมชื่อขาว แต่ก็ชอบสีแดงครับ เพื่อนอีก3 คนก็ชอบสีแดง นายขาวรีบตอบแทนเพื่อน เพราะต้องการเอาใจพี่ชาย งั้นก็ดีแล้ว พวกเองไปซื้อเสื้อสีแดงมาใส่แล้วก็พากันมาให้ข้าดูหน่อยสิว่า จะหล่อเท่ากับข้าตอนเป็นหนุ่มหรือเปล่า ท่านพูดอย่างอารมณ์ดี แล้วจึงหยิบเงิน ให้แฝดพี่ไป200สั่งว่า ไปซื้อที่ตลาดปากบางนี่แหละ รีบไปรีบมานะ ขอบคุณหลวงพ่อมากครับ ถ้าเงินเหลือผมจะนำมาคืน เสื้อตัวหนึ่งอย่างแพงก็ไม่เกิน30 บาท นายแดงพูดอย่างเกรงใจ งั้นที่เหลือก็ไปแบ่งกันคนละ10 บาทเป็นค่าขนม ครับพวกเรากราบขอบคุณหลวงพ่อกัน เด็กหนุ่มรับคำแล้ว บอกพักพวกให้กราบขอบคุณหลวงพ่อจากนั้นก็ลุกออกมา ทันทีที่ลับสายตาท่านสมภาร นายขาวก็พูดขึ้นว่า สงสัยฝนจะตกน้ำท่วมประเทศไทยเสียกระมัง หลวงพ่อไม่เคยใจดีอย่างนี้มาก่อนเลย จริงไหมพี่ เขาถามแฝดพี่ นั่นสิข้ายังนึกว่าตัวเองฝันไป เฮ้ยพวกเองว่าข้าฝันไปหรือเปล่าวะ หนุ่มน้อยถามพักพวก ถ้าเองคิดว่ากำลังฝันก็เอาเงิน200นั่นมาให้ข้า แล้วก็กลับไปนอนฝันต่อได้ นายพิษณุพูดขึ้น ไม่มากไปหน่อยหรือเพื่อน เดี๋ยวพ่อเตะซะนี่ นายแดงชักมีโมโห เงิน200ในมือทำให้เขารู้สึกว่าตัวเองสำคัญกว่าคนอื่นๆใจเย็นๆข้าเย้าเล่นหรอกนะรีบๆเดินกันเข้าซื้อของเสร็จจะได้กินก๋วยเตี๋ยวสักคนละชาม ข้าอยากกินมานานแล้ว ข้าก็อยากเหมือนกัน ข้าจะสั่งโอเลี้ยงมากินด้วย นายวันชัยสนับสนุน งั้นก็วิ่งแข่งกันไหมล่ะ ใครถึงก่อน ก็รอคนถึงทีหลัง นายขาวออกความเห็นด้วยแน่ใจว่า คนที่ถึงทีหลังต้องเป็นตัวเขา แล้วก็แข่ง ไปทำไมวะนึกว่าเองจะพูดว่าใครถึงก่อนจะได้เงินมากกว่า คนอื่น5 บาท อะไรทำนองนี้ นายแดงว่าน้องชาย นายสุชาติจึงตัดสินว่า อย่ามัวมาเถียงกันเลยเราวิ่งกันดีกว่าจะได้ถึงเร็วๆคนทั้งสี่เห็นด้วยกับนายสุชาติ จึงพากันวิ่งบ้างเดินบ้างพักใหญ่ๆ ก็มาถึงตลาดปากบาง และเที่ยวเดินหาซื้อเสื้อแดง เดินกันจนเหนื่อยก็ยังหาไม่ได้ เพราะไม่มีสีแดงทั้งตัวอย่างที่ต้องการ มีแต่เสื้อลายแดงกับเสื้อดอก ถ้าพื้นสีแดง ลายดอกก็เป็นสีอื่น ที่ลายและดอกสีแดง กับพื้นเป็นสีอื่น เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดทุกร้าน สงสัยต้องเข้าไปซื้อในตัวจังหวัดแล้วมั้ง นายแดงเสนอ อย่าเลย ข้าเชื่อในความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อ ท่านบอกให้ซื้อที่นี่ก็แสดงว่าต้องมี อย่างที่เราต้องการ นายขาวแย้ง พลันก็เหลือบไปเห็นเสื้อสีแดงตัวหนึ่ง แขวนอยู่ในตู้โชว์ จึงบอกพรรคพวก นั่นไงเห็นไหมข้าพูดจบ ก็หาเจอเลย เราไปดูกันเถอะ เขาเดินนำไปยังร้านตัดเสื้อบุรุษที่มีเสื้อสีแดงแขวนอยู่ เฮีย เสื้อสีแดงนั่นราคาเท่าไหร่ นายแดงถามเจ้าของร้าน40 บาท คนถูกเรียกว่าเฮียตอบ30ได้ไหม พวกผมซื้อ5ตัวเลย นายพิษณุต่อรอง35ขาดตัว ถ้าพวกลือจะเอาก็เข้ามาวัดตัว และจ่ายค่ามัดจำตัวละ30อาทิตย์หน้ามารับเสื้อ ค่อยจ่ายที่เหลือ ขอซื้อตัวที่แขวนนี่แหละ มีครบ5ตัวหรือเปล่า มีคนเขาสั่งตัดไว้5ตัวพอดี พวกลือจะเอาไปก่อนก็ได้ แล้วอั๊วค่อยตัดให้เขาใหม่ มะรืนนี้เขาจะมาเอา เจ้าของร้านบอก ถ้าเขาขายตอนนี้ก็จะได้กำไรเพิ่มขึ้นอีก25 บาท เพราะลูกค้าสั่งตัดไว้ในราคาตัวละ30 บาท งั้นพวกผมขอลองหน่อย เฮียนำเสื้อมาให้หนุ่มน้อยทั้ง5ลอง ปรากฏว่าแต่ละคนใส่ได้พอเหมาะเจาะราวกับสั่งตัด จ่ายเงินเรียบร้อยแล้วจึงขอถุงใส่เสื้อตัวเดิมกลับ ส่วนเสื้อแดงนั้น สวยจนไม่กล้าถอด ด้วยกลัวจะยับยุยี่ แบ่งเงินกันคนละ5 บาทแล้วจึงไปกินก๋วยเตี๋ยวกับโอเลี้ยง กระนั้นก็ยังเหลือเงินติดกระเป๋าอีกคนละ6 สลึง อิ่มหมีปรีมันกันดีแล้ว จึงพากันกลับวัด พวกสุนัขพากันเห่าเกลียวกราวเพราะรู้สึกแสบตากับเสื้อสีแดงสด ของชายหนุ่มเหล่านั้น หลวงพ่อครับ พวกผมมาแล้ว นายแดงพาพรรคพวกขึ้นไปกราบท่านพระครู สมภารวัดป่ามะม่วงกำลังเขียนหนังสือเพลินอยู่ ครั้นเงยหน้าขึ้น ก็เห็นห้าหนุ่มยิ้มอย่างพอใจ เดี๋ยวข้าจะให้พวกเองทำอะไรให้ข้าหน่อย ท่านพูดมีเลศใน หลวงพ่อจะให้พวกเราทำอะไรครับ นายขาวชักใจไม่ดี ไม่ต้องกลัว ข้าไม่ให้พวกเองถึงกับต้องเสียชีวิตหรอกนะ ทำอะไรครับเขาถามอีก ไปขโมยขนมยายอองที่ในครัว ไปกันเดี๋ยวนี้เลย หลวงพ่อจะให้พวกผมผิดศีลข้ออทินนาทานเหรอครับ ผมว่า อย่าดีกว่า เดี๋ยวหลวงพ่อจะพลอยบาปไปด้วย นายแดงปฏิเสธอย่างนิ่มนวลทำนองกลัวหลวงพ่อบาป ไม่บาปหรอกมันอยู่ที่เจตนา ข้าไม่ได้ให้พวกเองไปลักของแกจริงๆ แต่ข้าต้องการพิสูจน์ว่าแกจะรู้ไหมว่าเป็นพวกเอง ถึงต้องใส่เสื้อใหม่ไงล่ะ แกรู้น่ะหลวงพ่อผมไม่เชื่อว่าแกตาบอดเพราะตาบอดจริงก็ต้องไม่รู้ ผมก็เจ้าขาวไปลักขนมแกกินทีไรก็ถูกแกด่าทุกที เอาเถอะนะ ลองดูอีกทีนึง จะได้รู้ว่าแกตาบอดจริงหรือบอดปลอม ท่านรู้ชัดว่านางสาวอองตาบอดจริง หากต้องการรู้ว่า แกรู้และจำใครต่อใครได้อย่างไร ตกลงกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว สมภารเจ้าวัดก็นำเด็กหนุ่มทั้งห้าไปยังโรงครัว นางสาวอองกำลังนั่งเคี้ยวหมากอยู่อย่างสบายอารมณ์ ท่านพระครูก็บอกให้หนุ่มๆค่อยๆย่องไปยืนเรียงแถวเป็นหน้ากระดานต่อหน้าหล่อน ประเดี๋ยวหนึ่งนางสาวอองก็เอ่ยขึ้นว่า ว่ายังไงพวกเอง จะมาลักขนมข้ากินอีกหรือไง แม่จะโว้ยวันนี้ใส่เสื้อใหม่ทั้งพี่ทั้งน้องเลย ยายรู้ได้ไงล่ะ นายแดงถาม ก็ข้าได้กลิ่น นางสาวอองตอบ แล้วรู้ไหมว่าพวกผมมากันกี่คน ใส่เสื้อสีอะไรกันบ้าง คนถูกถามนิ่งอยู่สักครู่หนึ่งจึงตอบว่า พวกเองมากัน5 คน ใส่เสื้อสีแดงเหมือนกันทุกคนเลย นายแดงจึงหันไปบอกกับท่านพระครูซึ่งยืนอยู่ห่างๆว่า เห็นไหม ผมบอกหลวงพ่อแล้ว ว่ายายอองแกไม่ได้ตาบอดจริงๆ ไม่งั้นจะรู้หรือว่า พวกผมใส่เสื้อสีอะไร มากันกี่คน ท่านพระครูจึงต้องเดินเข้ามาสมทบ นางสาวอองได้กลิ่นจึงก้มลงกราบ3 ครั้งแล้วก็ทักขึ้นว่า หลวงพ่อก็มากับไอ้พวกนี้ด้วยหรือ มันชอบมาขโมยขนมฉันกิน หล่อนฟ้องไกลๆ แกรู้ได้ยังไงล่ะโยมออง ก็แกตาไม่เห็นไม่ใช่หรือ ฉันใช้ดมกลิ่นจ้ะสมัยฉันตาดีจมูกฉันแยกกลิ่นไม่ออก แต่พอตาบอดฉันก็ใช้จมูกแทนตา แกใช้จมูกเห็นแทนตาว่างั้นเถอะ ท่านพระครูยิ่งสงสัย จมูกกับตามันทำหน้าที่คนละอย่างนะหลวงพ่อ ใครจะเอาจมูกไปเห็นได้ล่ะ ฉันเพียงแต่จะบอกว่า ฉันใช้จมูกดมกลิ่น แล้วก็รู้ว่าเป็นกลิ่นใคร หรือว่ากลิ่นอะไร คนเรามีกลิ่นไม่เหมือนกันหรอกนะ อย่างไอ้5 คนเนี่ย ฉันได้กลิ่นต่างๆกัน5 กลิ่น ถึงบอกได้ว่ามันมากัน5 คน หล่อนอธิบาย และแกรู้ได้ยังไงว่าพวกเขาใส่สีแดง สีมันก็มีกลิ่นต่างกันนะหลวงพ่อ สมัยที่ฉันตาดี ฉันก็จำได้ว่าสีแดงกลิ่นอย่างนี้ สีขาวกลิ่นอย่างนี้ พอตามองไม่เห็นก็อาศัยวิธีแยกแยะกลิ่น จึงรู้ว่ามีสีอะไร เพราะกลิ่นมันบอก อย่างนั้นหรอกหรือ ข้านึกว่าแกได้เห็นหนอแล้วสิอีก ท่านพระครูเย้า ฉันยังไม่ได้หรอกจ้ะ ถ้าได้เมื่อไรก็จะเรียนให้หลวงพ่อรู้เป็นคนแรก และจวนได้หรือยังล่ะ ท่านเย้าอีก ฉันอธิษฐานจิตไว้ว่า ขอให้ได้วันที่เป็นวันพระขึ้น15 ค่ำ อีก7 วันก็จะถึง ถ้ามีบุญวาสนาก็คงจะได้ดังที่อธิษฐาน งั้นก็ขอให้สมความปรารถนาก็แล้วกัน ข้าหมดข้อสงสัยแล้ว จะกลับกุฏิละ อ้าวพวกเองจะไปดูลิเกก็ไปกันได้แล้ว ท่านบอกหนุ่มน้อยทั้งห้า อ๋อใส่เสื้อสีแดงนี่ จะไปดูลิเกกันหรอกหรือ งั้นก็รีบไปซะ เดี๋ยวจะมืด หล่อนบอกพวกหนุ่มๆ วันพระขึ้น15 ค่ำ ท่านพระครูลงปาติโมกข์อันเป็นกิจวัตรของสงฆ์ ออกจากโบสถ์แล้วก็เดินกลับกุฏิ กำลังจะขึ้นไปเขียนหนังสือ แม่ชีเขียวกับแม่ชีเจียนก็มารายงานว่า หลวงพ่อยายอองตายแล้ว ทิ้งจดหมายไว้ให้หลวงพ่อด้วย แม่เขียวส่งจดหมายให้กับพระครู สมภารวัดป่ามะม่วงรับมาอ่านดังๆ ให้ชีทั้งสองได้ยินความว่า กราบนมัสการหลวงพ่อที่เคารพอย่างสูง ฉันได้เห็นหนอแล้ว เมื่อตอนบ่ายสอง ถ้าไม่ได้ ฉันก็คงเขียนจดหมายฉบับนี้ ถึงหลวงพ่อไม่ได้ ฉันดีใจที่อธิษฐานขึ้น จึงขอลาไปสร้างกุศลต่อยังสวรรค์ชั้นดุสิต อันเป็นที่สถิตของนักปราชญ์ราชบัณฑิตทั้งหลาย ฝากทำศพให้ฉันด้วย และหากมีอะไรที่ฉันเคยล่วงเกินหลวงพ่อไว้ จะด้วยกายก็ดี ด้วยวาจาก็ดี หรือด้วยใจก็ดี ฉันขออโหสิกรรมจากหลวงพ่อด้วย เห็นหนอบอกว่า หลวงพ่อหลุดพ้นแล้ว ฉันก็กำลังจะเดินตามรอยหลวงพ่อจ้ะ ขอกราบนมัสการลา ลงชื่อนางสาวออง แม่ชีไปเห็นตั้งแต่เมื่อไร แกตายนานหรือยัง ท่านพระครูถามแม่ชีทั้งสอง คงไม่ถึงชั่วโมงหรอกจ้าหลวงพ่อ เพราะก่อนหน้าเนี้ยชั่วโมงหนึ่ง แกไปหาฉันที่สำนักชี บอกว่าอีกชั่วโมงหนึ่งให้ช่วยไปหาแกหน่อย แล้วแกก็ขอบใจฉันกับแม่ชีเจียนที่ช่วยสอนกรรมฐานให้ แม่ชีเขียวตอบ แม่ชีเจียนเสริมว่า ฉันก็ไม่ได้เอะใจ เพราะกำลังทำงานเพลินอยู่ พอนึกขึ้นได้ก็ชวนแม่เขียวไปดูที่โรงครัว ก็เห็นว่าแกตายแล้ว จึงมาเรียนหลวงพ่อนี่แหละ เอาเถอะเอาเถอะ ถ้าอย่างนั้นก็ไปจัดการอาบน้ำศพให้แก ส่วนโลงคงต้องไปซื้อพรุ่งนี้เช้า อาตมาว่าสวดพระอภิธรรม3 คืน รุ่งเช้าก็ฌาปนกิจเลยดีไหม ท่านขอความเห็น สุดแล้วแต่หลวงน้าเธอจ้ะ ญาติพี่น้องแกก็คงไม่มีแล้วกระมัง เพราะตั้งแต่มาอยู่ที่เนี่ย ไม่เห็นมีใครมาเยี่ยมสักคน หลังจากฌาปนกิจศพนางสาวอองได้3 วัน วัดป่ามะม่วงก็ได้ต้อนรับพระอคันตุกะรูปหนึ่ง ซึ่งได้เดินทางมาจากวัดภาวนาพิระตาราม หลวงพี่สบายดีเหรอครับ พระมหาวิจิตรทักทายท่านพระครู หลังจากกราบเบญจางคประดิษฐ์3 ครั้งแล้ว ก็เรื่อยๆ ท่านมหาไปยังไงมายังไงล่ะเนี่ย คือผมไปเยี่ยมโยมแม่ที่ดงมัน เลยมาแวะเยี่ยมหลวงพี่ด้วย ผมสอบได้ปริญญาธรรมประโยค9จึงตั้งโรงเรียนปริยัติธรรมขึ้นในวัดเพื่อสอนพระสอนเณร ซึ่งตอนนี้มีอยู่100 กว่ารูป พระก็ต้องเรียนนะครับหลวงพี่ บวชแล้วต้องเรียน ไม่ใช่บวชมานั่งกินนอนกินไปวันๆ ให้เปลืองข้าวญาติโยมเขา ที่วัดหลวงพี่มีพระเณรจะส่งมาเรียนที่วัดผมก็ได้นะครับ ท่านเอื้อเฟื้อ ดีจริง งั้นผมจะฝากลูกศิษย์สัก2 คนให้ไปบวชเณรที่วัดท่าน แล้วก็เรียนอยู่ที่นั่นเลย ท่านพระมหากรุณาเป็นธุระให้ผมได้หรือเปล่า หรือจะให้บวชที่วัดนี้ แล้วค่อยไป ท่านหมายถึงนายแดงกับนายขาว ผมไปบวชให้ที่วัดภาวนาก็ได้ ว่าแต่หลวงพี่ ขออนุญาตพ่อแม่เขาแล้วหรือครับ ไม่ต้องขอหรอกท่านมหา เขาไม่มีพ่อแม่ มีคนเอามาทิ้งไว้ที่หน้าประตูหน้าวัด ตอนที่ผมไปพบน่ะมดขึ้นแล้ว ก็เลยอุ้มมาให้แม่ชีเขาเลี้ยง กว่าจะโตผมก็ถูกเขานินทาเสียไม่มีดี เขาหาว่าผมมีลูกกับชี ลือกันไปจนเข้าหูเจ้าคณะจังหวัด ตอนแรกท่านก็เชื่อ พอไปประชุมที่ศรีลังกาด้วยกัน ท่านก็ถาม ผมก็เล่าให้ท่านฟังตามเป็นจริง ท่านจึงรู้ว่าผมถูกใส่ร้ายป้ายสี คนเดี๋ยวนี้ไม่กลัวบาปกลัวกรรมเลยนะหลวงพี่ ผมเองก็เคยถูกกล่าวหาในเรื่องคล้ายๆกันเนี่ย ที่วัดผมมีชีมาอยู่หลายคน บางคนก็มาบวชเพื่อจะสึกผม พยายามมาป้วนเปี้ยนที่กุฏิ ผมก็ตะเพิดไปทุกครั้ง เขาก็เอาไปป่าวประกาศว่าผมจะปล้ำเขา คนที่ไม่รู้ความจริงก็พากันเชื่อ ผมละสงสารพวกเขาเหลือเกิน สงสารที่เขาจะต้องตกนรก เพราะใส่ร้ายป้ายสีพระสงฆ์องค์เจ้า เรื่องที่พระมหาวิจิตรเล่า ทำให้ท่านพระครูนึกถึงชีชบา ซึ่งถูกเขาจ้างให้มาทำลายชื่อเสียงของท่าน จึงพูดขึ้นว่า บางทีพระด้วยกันก็ยังมีอิจฉาริษยา ปัดแข้งปัดขากันนะท่านมหา ผมเองก็โดนมาแล้ว แต่ผมไม่สนใจ ใครจะว่ายังไงก็ช่าง ผมทำหน้าที่ของผมไปตามปกติ ขืนมาใส่ใจเรื่องไม่เป็นเรื่อง ก็คงไม่ต้องทำอะไร ใครอยากบาปก็ช่างเขา ผมก็จะมุ่งหน้าสร้างความดีให้กับตัวเอง และพระศาสนาต่อไป เพราะได้ตั้งปณิธานไว้แล้ว ผมก็เหมือนกันครับหลวงพี่ ผมมาบวชก็เพราะหวังมรรคผลนิพพาน ผมจะสอนพระเณรไปสักระยะหนึ่ง พอมีคนสอนแทนได้ ผมจะออกธุดงค์ ผมอยากพบหลวงปู่เทพโลกอุดร อยากถวายตัวเป็นศิษย์ท่าน แล้วเคยพบท่านบ้างหรือยัง ไม่เคยพบท่านจังๆ พบแต่ภาพเลือนๆขณะที่ผมนั่งสมาธิ แต่เสียงท่านชัดเจนมาก เวลาผมคิดอะไรไม่ดี ท่านจะสอนผม เตือนผมให้คิดเสียใหม่ ท่านพระครูเกิดความสงสัยว่า พระมหาวิจิตรจะเป็นบุคคลเดียวกับที่หลวงพ่อดำพูดถึงหรือไม่ จึงจำเป็นต้องตรวจสอบด้วยเห็นหนอ แล้วก็รู้ว่าไม่ใช่ นายสำริดนายแดงและนายขาวเดินเข้ามาในกุฏิ มีชายหนุ่มอายุราวคราวเดียวกับนายสำริดอีกคนหนึ่งมาด้วย คนทั้งสี่เข้ามากราบท่านพระครู และพระอคันตุกะ นายสำริดพูดขึ้นว่า หลวงพ่อครับ ผมจะออกไปอยู่บ้านแฟน เลยพาเพื่อนมาฝากตัวเป็น ผู้ดูแลหลวงพ่อแทนผม เขาชื่อสมชายครับ บ้านอยู่เหนือวัดขึ้นไป ท่านพระครูมองหน้านายสมชาย รู้สึกถูกชะตา และรู้ว่าเขาทำหน้าที่ดูแลรับใช้ท่านดีกว่านายสำริดหลายเท่า ขอบใจนะพ่อหนุ่ม ขออนุโมทนา และบอกกับนายแดงและนายขาวว่า ข้าจะส่งเองสองคนไปบวชเณรอยู่กับท่านมหา จะได้เรียนบาลีกับท่าน วัดอยู่ที่ไหนครับ นายแดงถามท่านมหา เขาไม่อยากบวช หากก็ไม่กล้าขัดคำสั่งหลวงพ่อ บางกอก มหาวิจิตรตอบ เด็กหนุ่มรู้สึกดีใจ ที่จะได้ไปอยู่บางกอก คิดว่าหากมีลู่ทางทำมาหากินก็จะสึกออกมา ถึงตอนนั้นหลวงพ่อคงทำอะไรเขาไม่ได้ จึงพูดขึ้นว่า ไปก็ได้ครับ จะให้เตรียมตัวเดี๋ยวนี้เลยหรือเปล่า ค่อยไปพรุ่งนี้ดีกว่า นิมนต์ท่านมหาจำวัดที่นี่สักคืน จะได้คุยกัน ไม่เจอกันตั้งนานผมมีเรื่องคุยเยอะ ท่านพระครูนิมนต์เจ้าอาวาสวัดภาวนาภิระตาราม ขอบคุณครับ ผมอยากคุยกับหลวงพี่เหมือนกัน ผู้บวชที่หลังรับคำเชิญ งั้นผมกราบลาหลวงพ่อไปวันนี้เลยนะครับ นายสำริดพูดขึ้น ตามใจเองก็แล้วกัน ส่วนเธอจะไปไปมามาก็ได้ วันไหนมีธุระสำคัญค่อยมาค้างที่วัด เจ้าแดงกับเจ้าขาวไปพรุ่งนี้ เธอจะมาอยู่ ห้องเจ้าสองคนนี้แทนก็แล้วกัน ครับ นายสำริดกับนายสมชายลุกออกไป ผู้ที่นั่งอยู่ณที่นั้น ได้สัมผัสกับกลิ่นสุรา โชยมาจากสองหนุ่ม ท่านพระครูพูดว่า แย่จังนะท่านมหา โบราณเขาว่า ยิ่งเกลียดยิ่งเจอ ผมเกลียดคนกินเหล้า ก็ต้องมาเจอคนกินเหล้าอีก เจ้าสำริดไป เจ้าสมชายมา นึกว่าจะดีกว่า ที่แท้ก็พอกัน ปลงซะเถอะหลวงพี่ คฤหัสถ์เมายังดีกว่า พระเมานะครับ หลวงพี่เกลียดคนกินเหล้า แต่ผมเกลียดพระกินเหล้า ที่วัดผมให้สึกไปหลายรูปแล้ว ไม่เอาไว้ให้มาเป็นเยี่ยงอย่างของพระเณรหรอก แต่ที่วัดหลวงพี่คงไม่มีนะครับ ถ้ามีผมก็ให้สึกเหมือนกัน นิมนต์ท่านสรงน้ำให้สบายก่อนเถอะครับ ยังมีเวลาคุยอีกนาน วันพระขึ้น15 ค่ำ เวลาประมาณ ตี 3 ท่านพระครูฝันเห็นหลวงพ่อของท่าน พระพองมาบอกพระลูกชายว่า ท่านจะไปบำเพ็ญบารมีต่อในเทวโลก จึงมาลาพระลูกชาย หลวงพ่อปฏิบัติไปถึงไหนแล้วครับ ท่านพระครูถามหลวงพ่อของท่านในฝัน ผมเข้าถึงกระแสแล้ว ปิดอบายภูมิได้แล้ว ฝากท่านดูแลโยมแม่ของท่านด้วย ส่วนเรื่องศพของผม หลวงพ่อช่อท่านคงจัดการตามหน้าที่ ผมขอลา ภาพนั้นหายไป ท่านพระครูตื่นเพื่อบำเพ็ญสมณกิจ ท่านรู้ว่า เรื่องในฝันนั้นเป็นจริงทุกประการท่านผู้ฟังที่เคารพคะ ทั้งหมดนั้นคือ นารีผล โดยผู้ใช้นามปากกาว่า สุทัศาอ่อนค้อม อ่านโดยเพ็ญศรีอินทรทัศน์ จบบริบูรณ์ค่ะ